ซึ่ง เนื้อหาที่จะพูดถึงในบทเรียนนี้นะครับ ก็ ประกอบด้วย สามหัวข้อ ใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ก็คือเรื่องของ สมบัติทั่วไปของแก๊สนะครับ แล้วก็กฎของแก๊สนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การคำนวณในเรื่องของปริมาตร ความดัน แล้วก็อุณหภูมิของแก๊สนะครับ แล้วก็ ในหัวข้อที่สามนะครับ ก็เป็นเรื่องของกฎการแพร่ของแก๊สนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ ศึกษาในเรื่องของ การเคลื่อนที่ของแก๊สนะครับ มาดูสมบัติทั่วไปของแก๊สนะครับ แก๊ส เป็นโมเลกุลที่มีขนาดเล็กนะครับ เราเรียกว่าอนุภาคนะครับ โมเลกุลของแก๊สเนี่ยนะครับ ก็จะ อยู่กันอย่าง ห่างๆนะครับ ถ้าเทียบกับ โมเลกุลของ ของแข็งแล้วก็ของเหลวเนี่ยนะครับ โมเลกุลของแก๊สจะ มีระยะห่างระหว่างโมเลกุลมากที่สุดนะครับ รองลงมาก็คือของเหลวนะครับ ส่วนที่มีสารที่มี ระยะห่างระหว่างโมเลกุลอยู่ชิดกันก็คือของแข็ง นะครับ โมเลกุลของแก๊สเนี่ยจะมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลานะครับ โดยไม่มีทิศทางแน่นอนนะครับ เวลาที่เราจะบอก เกี่ยวกับ ปริมาณของแก๊สเนี่ยนะครับ เราก็จะมักใช้ ความดันนะครับของแก๊สเนี่ยเป็นตัวบอกว่า มันมีแก๊สอยู่มากหรือน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้าหากว่า มีความดันของแก๊สมากก็แสดงว่ามีปริมาณของแก๊สมากนะครับ ถ้ามีความดันน้อยก็แสดงว่า ปริมาณของแก๊สนั้นมีน้อยนะครับ ซึ่งความดัน นะครับก็หาได้จาก แรง ต่อพื้นที่นะ ในหน่วยของความดันก็มีอยู่ด้วยกันหลายหน่วยนะครับ เช่นปาสคาล นะครับ หรือ เอ ที เอ็ม นะครับ เอ ที เอ็ม ก็ ย่อมาจากคำว่า atmosphere นะครับ ก็คือถ้าภาษาไทยก็ใช้คำว่าบรรยากาศนะครับ ทีนี้ หนึ่ง เอ ที เอ็ม นะครับ ถ้าเทียบกับปาสคาลนะครับ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสามสองห้า คูณ สิบ ยกกำลัง ห้า ปาสคาลนะครับ หรือ เท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรประหลอด นะครับ หน่วยมิลลิเมตรประหลอดเนี่ย อาจจะเรียกว่าทอก็ได้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ความหมายเดียวกัน จะ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรประหลอด หรือ เจ็ดร้อยหกสิบ ทอ ก็ความหมายเดียวกันนะครับ